สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหงจะพามาบ้านไร่แบล็คเบอร์รี่ค่ะ บ้านไร่แบล็คเบอร์รี่ที่นี่นะคะ จะเป็นที่เดียวบนม่อนแจ่มเลยค่ะ ที่ปลูกแบล็คเบอร์รี่และราสเบอร์รี่นะคะ ดูสิคะมาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นตะกร้าแบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ให้ลองชิมเลยค่ะ หู น่ากินมากเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นคาเฟ่ค่ะ จะมีเมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่ให้เราเลือกสั่งได้เลยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่อยากเข้าไปเดินชมสวนนะคะ ก็จะมีค่าบำรุงสวนคนละ หกสิบเก้า บาทค่ะ วันนี้นะคะหงอ่ะจะขอซื้อแบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่กลับบ้านค่ะ แต่ว่ากว่าจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยคงหลายชั่วโมงมาก และขอให้คุณหนูยิ้มมาช่วยเก็บสดๆให้หน่อยค่ะ โดยที่เก็บยังไม่สุกนะคะ กลับไปค่ะ นี่นะคะ เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ถ้าเกิดว่าสุกแล้วเขาจะเป็นสีดำค่ะ ที่สีแดงๆไม่ใช่ราสเบอร์รี่นะคะ เป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แต่ยังไม่สุก ดอกเขาสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคุณหนูยิ้มนะคะ จะมีแบล็คเบอร์รี่ทั้งหมดเนี่ยสองสายพันธุ์ค่ะ ก็คือสายพันธุ์ที่มีหนามและไม่มีหนามนะคะ ในส่วนของสายพันธุ์ที่มีหนามเนี่ยจะรสชาติอร่อยกว่าค่ะ ก็คือมันจะหวานกว่าแล้วก็เปรี้ยวน้อยกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์ไร้หนามเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวมากๆเลยค่ะ
อ๋อ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไร้หนาม
มีหนามค่ะ
อ๋อ รุ่นมีหนาม อันนี้
ใช่ค่ะ
ที่เขาบอกว่าจะรสชาติดีกว่า จะออกหวานกว่า อันนี้จะเป็นไร้หนาม
ใช่
จะออกเปรี้ยวกว่า
ใช่
คุณหนูยิ้มนะคะ ให้ความรู้กับเราเพิ่มเติมด้วยว่าการปลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ จะต้องใช้ระบบหยดน้ำลงดินค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำอ่ะหยดโดนผล การที่น้ำหยดโดนผลอ่ะจะทำให้ผลอ่ะเปรี้ยวขึ้นค่ะ เดินชมไปก็ได้ความรู้เพิ่มไปแล้วก็ชิมตลอดทางเลยค่ะเก็บเสร็จแล้วค่ะ ไปชั่งกิโลกันดีกว่า ในตะกร้านะคะจะเป็นราสเบอร์รี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเขาจะเล็กๆ ถ้าเกิดว่ายังไม่สุกเนี่ย ลูกเขาจะเป็นสีขาวๆนะคะ ถ้าสุกแล้วเนี่ยจะเป็นสีแดงจัด รสชาติเนี่ยหวานอร่อยมากเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ไปเดินชมสวนด้านในกันค่ะ ด้านในสวนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ภายในสวนนะคะ คุณหนูยิ้มก็จะปลูกเป็นดอกไม้เล็กๆอยู่ข้างทางด้วยนะคะ มองแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่สวยมากๆเลยค่ะสำหรับคู่รักนะคะ มาถ่ายรูปคู่กันตรงเนี้ย ฟินเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะมาเที่ยวม่อนแจ่มนะคะ อยากให้ลองมาที่บ้านไร่แบล็คเบอร์รี่ค่ะ ที่นี่นะคะจะได้ทั้งบรรยากาศ ได้ทั้งความรู้ แล้วก็จะได้ชิมผลไม้ที่เราไม่ค่อยได้ชิมกันบ่อยๆด้วยนะคะ เป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครถูกใจคลิปนี้นะคะ หงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหงด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เลยไปทั่วค่ะ